สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะชิคกี้พายเองนะคะว้าวทุกคนชิคกี้พายอยากเป็นคนที่ชอบดูงูมากเลยนะคะโอ้โห ตัวมันใหญ่มากอะทุกคนดูสิโอ้อันนี้เขาเรียกว่างูอะไรทุกคนรู้จักงูตัวนี้ไหมถ้าใครที่รู้จักนะคะทิ้งคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะคะโอ้เอลวิสทุกคนเอลวิสชอบนอนใต้อันนี้ของชิคกี้พายอะดูสิมิกกี้มิกกี้มิกกี้เร็วโอเคดูงูดีกว่าโอ้ ทุกคนชิคกี้พายรู้แล้วล่ะว่าชิคกี้พายอยากจะทำอะไรนะคะเมื่อวิดีโอที่แล้วนะแค้นยาฮาน่ามากๆเลยนะคะเพราะว่าชอบเอาชุดคนอื่นไปใส่แล้วก็ทำให้มันขาด
ลองดีกว่านะ โอ๊ย โอ๊ยใส่ไม่ได้อ่ะต้องเอาดอกออกก่อน อุ๊ยใส่ได้แล้วว่ะ
ที่สำคัญนะสองคนนั้นน่ะเจ้ากับฮาน่าน่ะรวมหัวกันเทสไลม์ใส่ชิคกี้พายกับฟาบิโอ รอบนี้นะชิคกี้พายรู้แล้วว่าชิคกี้พายจะทำอะไรแกล้งฮาน่าดีกว่าเอางูตัวเป็นๆนี่แหละไปใส่ในที่นอนของเขาเลย เพราะว่าฮาน่าน่ะกลัวงูมากเลยนะคะทุกคนค่ะชิคกี้พายจะเอาตัวใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคิดแล้วอ่ะอดใจรอไม่ได้เดี๋ยวเราไปซื้องูกันนะคะ ไปฟาร์มงูแม่สาดีกว่าใกล้ดีซื้องูหลามตัวยักษ์เลยโอเคค่ะทุกคนค่ะตอนนี้นะคะชิคกี้พายมาถึงฟาร์มงูแล้วนะคะเดี๋ยวชิคกี้พายน่ะจะซื้องูตัวใหญ่ๆไปแกล้งยายฮาน่าเลยแล้วตอนนี้ค่ะนี่ชิคกี้พายอยู่ที่ฟาร์มงูนี่นะคะที่แม่สานะคะโอเคว้าวมีเจ้าหมาน้อยด้วยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมสงสัยเขาอยากจะไปอยู่กับชิคกี้พายอะทุกคนไปอยู่กับชิคกี้พายไหมไปอยู่กับชิคกี้พายไหมเพื่อนคะตอนนี้เดี๋ยวชิคกี้พายจะเข้าไปแล้วนะคะโอ้โห มันต้องมีงูหลามงูใหญ่ให้ชิคกี้พายแน่ๆเลยเดี๋ยวชิคกี้พายต้องซื้อตั๋วก่อนนะคะโอเคทุกคนนี่เขาเปิดตั้งแต่เก้าโมงถึงห้าโมงเย็นนะคะโอ้ my god อันนี้ชิคกี้พายนึกว่างูอ่ะที่จริงเป็นงูปลอมอ่ะอุ้ยอันนี้งูจริงปะเนี่ยทุกคนว่างูจริงไหมถ้าทุกคนว่างูจริงอ่ะทิ้งคอมเมนต์บอกชิคกี้พายใต้คลิปวิดีโอนี้นะตอนนี้ชิคกี้พายเข้ามาถึงข้างในนี้แล้วนะคะจะให้พี่คนนี้นะคะเขาพาไปดูงูนะคะตามพี่เขามาเลยค่ะว้าวทุกคนค่ะแล้วที่นี่อ่ะเขาจะมีโชว์งูตรงนี้นะคะชิคกี้พายอ่ะไม่เคยดูการโชว์งูมาก่อนเลยนี่นี่ทุกคนดูลุงเขาจะเอาออกมาให้ชิคกี้พายจับแล้วนะคะเอาตัวนี้ไปให้ฮาน่าดีไหมใครเคยจับงูบ้างโอ้ my god โอ้ตัวทุกคนดูสิ ตัวใหญ่มาก อู้ อู้จับดีไหมนี่ชิคกี้พายจับได้ด้วยนะคะทุกคน ว้าวเย็นมากอะทุกคน โอ้ my god โอเคมาแล้ว มันเย็นมากเลยนะคะทุกคนคะดูลุงเขาสิจับแล้วก็หัวเราะถ้าใครที่อยากดูงูใหญ่ๆแล้วก็งูโชว์นะคะก็ต้องมาที่นี่แหละเพราะว่าถ้ามาเชียงใหม่ไม่ได้มาดูนะอดแน่ๆทุกคนทุกคนมันมีอีกตัวหนึ่งนะคะดูนะงู ไม่เอาว่ะเดี๋ยวมันจะกัดหนูว่ะ ดู ดูสิโอ้ my god ว้าวทุกคนดูสิอันนี้เป็นงูเห่านะคะเดี๋ยวมันแผ่แม่เบี้ยแล้วว่ะแต่ลุงเขาเก่งมากเลยนะคะดูสิว้าวโอ้ my god ทุกคนเฮ้ยตัวนี้ชิคกี้พายว่ามันอันตรายอ่ะไม่เอาตัวนี้ดีกว่าเดี๋ยวเขาจะฉกฮาน่านะ ไม่เคยเห็นงูตัวเป็นๆแบบนี้มาก่อนเลยอ่ะ ดูดูนะโอ้ my god my god ตัวนี้ชิคกี้พายไม่จับแล้วลูกตัวนี้ไม่เอาดีกว่าไม่เอาไม่เอานี่ ไม่เอาไม่เอาทุกคนเดี๋ยวลุงก็จะให้ชิคกี้พาย ไม่เอาอ่ะ หนูแตะเฉยๆได้ไหมคะทุกคนมันแผ่แม่เบี้ยซะขนาดนั้นอ่ะโอเคสาธุสาธุโอเคทุกคนค่ะ ดูอีกตัวหนึ่งไว้เผื่อเราจะมีตัวเลือกเยอะไปไปไปดูนี่ดูนี่ดูนี่
อ๋อนี่งูสิงไม่กัด เป็นอาหาร
ทุกคนดูสิ ชิคกี้พายกลัวหน่อยแล้วก็เดี๋ยวลุงเขาจะพาเราไปดูด้านโน้นนะคะนี่เดี๋ยวเราตามไปเลยทุกคนมากับชิคกี้พายแล้วโอ้งูเหลือมนะคะอันนี้
จะชอบกินพวกประเภทสัตว์ปีก นกหนูอะไรกินได้หมดละคร
ลุงคะอันนี้มันกัดคนไหมคะ
กัดครับกัดแล้วรัดแต่ไม่มีพิษ
อ๋อโอ้ยมีหมาน้อยด้วยไปไปดูงูตัวต่อไปเลยนะคะ ทุกคนดูสิมันอยู่ตามต้นไม้
ข้างในนี้จะเป็นพวก
ตอนนี้ชิวายังตัดสินใจไม่ได้อะว่าจะเอาตัวไหนให้ฮาน่าดีทุกคนว่ามันอันตรายไหมอะเล่นกับงูเนี่ยแล้วถ้ามันกัดฮาน่าล่ะทำยังไงดีช่วยชิคกี้พายคิดด้วยนะคะ
ตรงนี้เป็นงูหลามนะครับ
ตัวนี้นะคะเป็นงูหลามนะคะทุกคนที่อยู่ในถาดเนี่ยไม่ใช่ขนมนะทุกคลองตอบคำถามชิคกี้พายสิระหว่างงูเห่ากับงูจงอางอ่ะตัวไหนมีพิษเยอะกว่ากันทิ้งคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะนี่ลุงเขาบอกว่างูจงอางเนี่ยเป็นงูที่มีพิษเยอะที่สุดนะคะโอ้ทุกคนมาดูข้างในสิเนี่ยมันดูมันแผ่แม่เบี้ยนะเห็นไหมดูสิดูสิโอ้ยแต่อุ้ยเอ้ย
เป็นงูหลาม เข้าไปได้ไหมลุงครับ
ชิคกี้พายอ่ะไล่เดินดูสัตว์เลี้ยงต่างๆนะคะที่นี่เยอะมากเลยนะคะแล้วก็งูที่นี่อ่ะไม่ได้ตัดฟันมันออกนะชิคกี้พายก็เลยคิดว่าถ้าเราเอาไปแกล้งฮาน่าน่ะมันจะไม่ดีนะคะแล้วก็จะทำให้ฮาน่าน่ะเจ็บเพราะว่าเราอ่ะไม่ใช่ professional ชิคกี้พายก็เลยกลับดีกว่าแล้วก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะได้ไปหาซื้องูปลอมดีกว่าเอาแค่งูปลอมก็พอแล้ว
เฮ้ยวันนี้ฮาน่าเหนื่อยจังเลยอะไปออกเดทมาเพิ่งกลับมาง่วงจังเลยอะเดี๋ยวฮาน่าขอนอนก่อนนะคะ
อุ้ยทุกคนนี่ชิคกี้พายได้งูปลอมแล้วทุกคนฟัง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 ไปดูก่อนว่าฮาน่าเขาทำอะไร นอนสักแป๊บ อุ้ยมันกำลังหลับอยู่ เสร็จชิคกี้พายแน่แน่ หลับอยู่พอดีเลย มันหลับขึ้นอืดอยู่ตรงนั้นนั่นแหละเดี๋ยวชิคกี้พายจะใส่งูเลยสมน้ำหน้าเดี๋ยวมันจะกรี๊ดแตกแล้วนะทุกคน หูนอนเนี่ยขึ้นอืดเหมือนกับหมีแพนด้าเลยเนี่ยขนาดชิคกี้พายเข้ามาใส่ในนี้แล้วนางยังไม่ตื่นเลยอ่ะทุกคนเราต้องหนีไปก่อนที่ยายฮันน่ายายอ้วนนี่จะตื่นแล้วแล้วไปไปไป
อะไรเนี่ย เธอแกล้งฉันเหรอ
สมน้ำหน้าตัวใหญ่เท่ากับช้างทำไมกลัวงูปลอมอ่ะ
ฉันตกใจหมดเลยอ่ะรู้ไหม ใจชิคกี้พาย
อะไรเหรอ สมน้ำหน้าฮ่าฮ่าฮ่าอ้วนกลัวงูปลอมยายอ้วนกลัวงูปลอมโกรธเขาเหรอ
โกรธเซ่
ทำไม เหรอ
ก็เธอแกล้งฉันน่ะเอาไปเลย
ก็เธอน่ะชอบแกล้งชิคกี้พายวันนั้นน่ะฟาบิโอน่ะเปื้อนสไลม์หมดเลยอ่ะ อะไรนิดอะไรหน่อยนะกรีดกราดอยู่นั่นแหละงั้นเธอก็ไม่ต้องแกล้งเราแล้วนะ โอ้ยฮาน่างั้นน่ะเป็นเพื่อนกับชิคกี้พายนะห้ามแกล้งชิคกี้พายอีกนะ
ได้แต่เธอต้องซื้อชุดใหม่ให้ฉันนะ
ได้วันนี้ชิคกี้พายมีความสุขมากเลยที่ได้ทำให้พี่ฮาน่าน่ะกรีดกราดได้ไปฮาน่าเราไปซื้อเสื้อกันนะ
ไปซื้อเสื้อ
เราเป็นเพื่อนกันแล้ว
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไป